แต่ให้เจ๊
แอร์มันคือบ่เย็นฮะ
สิบยี่สิบเจ็ดพุ่นเนาะ
โอ้
บ่
ถ้าตัวอยู่สิยี่สิบเจ็ดก็สิเป็นหยังเนี่ยไปนั่งอยู่มันสิเย็นติ
บ่ข้อย ข้อยนั่งอยู่มันคือเป็นอยู่ซื่อซื่ออยู่ซั้น
ยี่สิบเจ็ด
สิอาบน้ำให้ลูกสิซาผมน้ำซาผมมันน่ะเป็นร่างไตบ่นี่
หึ
เบื่อแอร์บ้านนี้ไหมจะเอาลงก็ต้องกดติดติดติดทีละติดอยู่
ที่ละติดดิ
เออ
กดตัวเล็กๆเนี่ยมันจะพัดอยู่
อืม
ตัวอันน้อยๆน่ะ ตัวอันเนี้ยที่ว่าเออ
เนี่ยบอ
ลองทำดู มันจะเป็นอย่างเงี้ย
บอกแทงก่อน เอาเอาอยากทำทำเอาเลยแทงก่อน
ไม่อันนี้เย็นแล้วเนี่ย มันลงมันลงมันโดนแล้ว
เอาก็กลัวจะไม่ทางนั้นไม่โดนนี่แหละอยู่ได้ไง
เออแต่เราก็เย็นเองแหละ
อืมเอาสั่งเก่าเจะของมาก่อนล่ะ เอา
โอ้ยสี่ห้าหกมาให้ดู
นะแม่มันเป็นเหี้ยนะบอกอันนี้
สิบสอง
มาอุบลนะอุบลปลายทาง
หกสามให้หน่อย
อะไรอืม
ห้าใบบ่ ห้าใบ
อ่าเอาขอสิบสองไป
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเค
อะไร
ห้าสองมา
อยู่บ้าน
หกเอียว
มาเขาโรงพยาบาลอุบลพี่
กันไว้
อุบลปลายทาง
วาดเองแล้ว หัดวาดเองจะได้เก่งๆ
หกสามเอียวมา
สี่ห้าโอ
หก
หกหกสามเป็นไง
้ได้เต็ง
ได้หกสาม
เป็นไง
ไม่เป็นไร
ได้เตหกเฉยๆ
ไม่เป็นไร
หกสูง
คิดอยู่จะลงหกสูงลงหก
ไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียหกเอียวกินไปหกกับสามจังได้ก็ได้เงินแหละข่อยลงติ่งสามกับหกสามเรียบร้อย ลงน้อยได้น้อยเขาว่า
ฝั่งนี้ห้าใบ
โอ
เอาไป้ก่อน
แล้วไปหยิบทำไม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ นะ
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
ย่างอันนี้
หกสาม
หกสามดิเอาไว้ก่อนเลยค่ะ
อีหยังสั่นมาสั่น
บ่าวมันเป็นพยังสนะ
เอากระเจทิมมั้งหนึ่งฮันเนาะ
หนึ่งสองสาม
เจ้าของเฮ็ดแล้วก็ทิ่มแล้วก็จั่งมาถามหมู่บัดนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองดอกเย่สองดอก
อ่าบ่ทันนับ
สองเด้งเด้มักเบิ้ลมักเบิ้ลเขาว่า
เอาวะ
คันบอกลงสับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่เอาไปเลยห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สวัสดีจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ว่าอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าใบดิ
ลูก หาใบเอาไป
ห้าใบ
ตัวนี้เอามา
เออ
ลูกสิบุหัวใจบ้าอย่าติดปานนี่แต่ขนาดโถมาซื่อๆก็ว้ายหัวใจวายบัดแม่ป่วยอีหลีหัวใจวายอยู่บ่หัวใจจะวายดู
อืม หึเงี้ยหน้าหงายหลัง
เงียนหน้าง่ายหลัง
จังหวะนี้ได้ก็เบิ่งเอาแล้วของแงนหรือของไง
ปกติสี่เท่านั้นแล้ว
จับที่ถือฉลาก
เงียนหน้าถอยหลังเต็งตามกันนะสันแห้งบัดนเขย่ามันแทน
เต็งสี่ตัวสี่เอียวรถบัด
เอาตามเดียว
สี่ต่ำโอ้ย ลงทางคนน่ะกินจับให้เบิดสี่ต่ำห้าใบเต็งห้าเต็งต่ำกันไว้สิดอกอะสี่เอียวกับสี่บ่
อืม
นี่ตัวข่อยสิเอา
นี่
เปิดบัดนี้อย่าออกหกสี่เอียวนะ
นี่ค่อยเปิดดิ
เออห้ามออกหกสี่เอียวเท่านั้นล่ะคันสี่กับเอียวมาแล้ว เป๋าสาม
เรียบร้อย
อ้าว
บัตรนี้เป็นบัตรของฉัน
เต่งตำเต่งตำ
สองหมื่นเข้าใจ ฉันจะจ่ายให้ ฉันหยิบขึ้นมาแล้วฉันก็เพิ่งนึกได้ เอาไปคนละสองหมื่น
เอาน้ำกันยังไหม
มันบ่ครบอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอานี่กินไป เอาไปของเจ้าหัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เศร้าเงินเหรอ
เออ
แปดเก้าสิบเอาไป
โอเค
ฉันหยิบขึ้นมาแล้วคุณจะรู้ตัว ฉันก็เลยนับเข้าไปเลย
ข่อยว่าอย่าเผาทวงมัน
มาถ่วงคอยกระสิบะคอยกระสิบ้างเนี่ยคอยเปิดเปิด
เรียบร้อยเพิ่นว่าจับบึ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 บ
ข่อยก็สิกินแล้วแล้วว่าแต่เจ๊
เออจับแต่ตัวถือก้อนนะ
ฉันไม่กิน เพราะว่าฉัน
เห็นตองสามก็ว่ามันสิ
ฉันจับมามองฉันว่ามัน
บ่เชื่อหรอกแต่เบิ่งอย่าพาเว้าเด้อ
ผมเมียคิงอยู่
เพอเพิ่นบ่ยอมแพ้เราอย่าพาเว้า
อืม
ผมเมียคิง
เพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใดนะ
เวลาฉันเปิดให้ดูจ่ายเงินจะพึ่งพูด
เออก็นั่นแหละอย่าพาเว้า
ถ้าเบาแล้วมันสับสนเข้าใจไหม
เพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใด เข้าใจอยู่ดอก
โอเครับแซ่บ
อืม
หกห้าสาม
เอ้าคือมาจากทางนี้กัน
คิดว่า
อ้าว
เจ้าหกห้าสามข่อยหกสี่สาม
อืม
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เอามากันนะเท่าไหร่นะ
ทราบไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่สามหกสูง
อะไรวะสิถล่มเก
เอ้าข่อยว่ามีสี่ข่อยคือบ่เต็งสี่ว่ะ
หักบอ
เอายัดเข้าห้องน้ำ
ว่ะเดี๋ยวตองสามเดี๋ยวตองสี่นี่อย่างวะ
นี่แหละ นี่แหละตัว
ป้าเจ๋ไหม
ข่อยข่อยว่ามีสี่อยู่เด้บ่หั้นข่อยคือบ่เต็งว่ะ
จังว่า
มันดังพรวดโลด
ฉันก็บอกว่าถูก
ป๊าดเขย่าดีตองสามตองสี่สิตองหยังอีกบุบัดนี้
ทำไมเธอมีเอง ต้องสองมัน
ข่อยว่ามีอยู่สี่แต่ว่าบ่ได้เต็งไปเต็งเฮ็ดหยังหกคนบัด
ถ้าที่เขาผลเปะแล้วไปจัก
เป๋าสี่
บางที่เขาผลปบแตกแล้วไปจัก
เขย่าดีแท้วะ
ปานแห้ง
เอาแลก
เนี่ย
ไม่แน่ใจไม่ปล่อยนะ
ข่อยบ่ได้ถามเอาโลด
ข่อยยาน จะถือของข่อยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเก็บก่อนค่อยนอน
ข่อยแลกข่อยเอาเงินให้เจ้าแล้วบ่เอาไหม
ให้แล้วข่อยเอามาเดี๋ยวนี้
บ่
อืม
ข่อยก็ลืม
เดี๋ยวก็ลืมหนาลืมดังที่สรุปสรุปสรุปเรียมแล้ว
จะลงสแลมไปแล้ว
สรุปสรุปเรียมแล้วจะมันคนขี้ลืมบ่
มันกินโทรศัพท์
อืม
เอาเต็งหามา
สรุปสรุปเรียมเลย
เต็งต่ำ ห้าสองมาห้าใบห้าสี่มา
เอาไป
เพื่อนบ่มีนี่สิมาสามกับเอียวโลด
ติดใบหนึ่งดิ
สามสามสาม
สิบสองติ
ใช่ไหม
เอียว
สิบสองติ
สี่สอง
วันน่ะน่ะนะได้สิบ
ง่าย
สามสี่สิบห้า
เลย
หามาก่อนหมู่เลยว่าหากับสี่อย่ามาสองนะ
งานสี่เฮ้ยได้เต็งห้า
บ่มาสอง
เรียบร้อย
สองเมตรกับห้าสี่ห้าใบ
เพกใจ
โอ้ดีนะบ่มาหาสี่สองหาสี่สองเรียบร้อยเลยป้าเพิ่นสิเป๋าหาอีก
เอกจ่าย จริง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 
ว้ายสามตาแล้วคือเขย่าดีแท้วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้เต็งห้าได้สองดอก
หน่อย บ่ได้ทั้งคืนได้เป็นเนี่ย เอาบอจริงเอาจัง ต้องจริงจังนะ
ห้าสี่ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาอย่างละสามหมื่นได้บ่
จ้า
อืมก็ยังสิมีสามนี่เฮ้ยจดสามตามอย่างเดียวเลย เอาอีกก็นะอันสามกันไว้เบิ่งนะเจ๊ตัวของเพิ่นล่ะ
อืม
บ่เอาแต่หนึ่งสองสามสี่นอกนั้นเอา อยู่ต่ำเอียวเต็งต่ำ
โอเค
ไป
โชคดีเป็นของเธอ
เรียบร้อยสี่มาอีกแล้วอิหยังวะ
เอาไหม
สี่กับหก
อะไรนะ
โอ้
โอ้
ย
ยข่อยก็ยอมแพ้แล้วแหละเป็นทรงนี่เกี้ยงเอาเกี้ยงเอาสี่เปิดแล้วแม่
เอาติปาดคือบ่สูเจวะ
มาไผสิมาสู่
จ้า
ง่วย
ไผสิมาสู่จีได้
อะไรว่าอะไร
ข่อยสิแลกใบเศร้าเด่นได้บาทนี่
ในนาทีวินาทีนี้
โอ
เอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อ้น เอาตังค์ก่อนเดี๋ยวจะวาดให้
คู่ตาแรกเป๋าสามตาสองเป๋าสี่
โอ เออ
ตาสามเป๋าไอ้ตะคู่ห้า
เออวันนี้คู่ซี
ตานี่คู่หก
ไปปิดประตู
บ้านนี้ไผสิลงถูกวะ
อ่ะ
โอ้ย
จะพักให้ไป
ดูให้ชัด
บ่เปลี่ยนปานบ่ปินลงต่ำๆก็ได้
ๆเอาลงต่ำๆก็ได้ไม่ต้องเอาขึ้นสูง
เอาผ้าบางๆทำผ้าบาง
ทำผ้าให้มันบางไม่ต้องให้มันหนามาเนี่ยจะบอก เอาผ้ามาเนี่ยเออ
มันตาแรกอิหยังเกาะ
จับไปซื้อเอาผ้าให้ซื้อ
ๆตอง ตองสามมันดิ
โอเคเลย
ตาสองอันตองสี่เนาะ
เออ
สี่มีแน่นอนตาเนี่ย ที่ข่อยเต็งหกอ่ะ
เนื้อติงแล้วโตดแล้วสี่สอง
มันออกเป๋าสี่
เอาลงต่ำ
ปิดปิดน้ำให้หน่อย ปิดน้ำให้หน่อยลืมปิดน้ำ มาซะ
ๆบางประตูหนีบมือ ดึงมาแบบนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้าไป
โอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เก่งมาก
เย่
จะเอาลูกอะไร
ฟังนะ ที่ข่อยว่าเอานะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอยู่เหมือนเดิมนอกนั้นเอาหมดเลย ตัวยาวสี่ห้าหกตัวยาวสี่ห้าหกนะ
อืม
ถ้าเหลือจากสี่ห้าหกอยู่หกสูง
โอเค โชคดีเป็นของฉัน
ยกทิ้งสี่สาม
สี่สองเมตรบ่บัด
สิบเอ็ด
สี่สองเมตรบ่บัด
โอ้ย
สิบเอ็ดไฮโล
โอ้
ซีอีหลี
ตอนนั้นเป๋าสี่ยังวะ
เออ
หนึ่งสองสาม.
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นกด้วย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
หกหมื่น สองสี่หกหกหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อข้อยจะจับจุดเพิ่นได้เนี่ยข้อย
เจ็ดแปดเก้า
เสียบ่แม่น
ส
สิบ
น้อยน้อย
ตรอเบอรี่
สี่ห้าเปิดละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าคือห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าดิ
เหมือนจักรยาน
จังหก
ไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เกือบเป็นเปาซีอีกแล้ว บอกสี่สี่สองว่า
ห้าหมื่น หกหมื่นครบ
ถ้าสี่สี่สองนี่สิได้เงินเด้
เด้อ
แบบนี้ล่ะ คู่หก
คู่โฮกันบ่
อืมถึงข้าวข่อยไล่เงินคืนแล้ว
อู้ตุ
เอ้า
มันก็ว่าแต่ลูก
ตอนนั้นออกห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 กสี่หกหกสี่มึงเด้อห้าสองหกสองใส่หกสูง
ห้าใบ
ห้าใบ
ของข่อยหกใบ
อืมห้าสามสามใบเด้อ
จ้ะ
อยู่หกสูงตัวใดที่บ่อันตรายวะซ้ำนั่นละ
เฮ็ดเจ้าเปิดดีๆนะเจ้า
มีหกจะเปิดดีอิหยัง
เดี๋ยว
<laughs> สามกับเอียวแล้วเอาละหกยังอยู่
ฮัน หกสาม
บ่มีปัญหาอุ้ยข่อยเอาเต็งสามมาดีกว่า
สามมาเต็งสี่เนาะ
ไปเต็งหกแล้วบ่แล้ววะเนาะข่อย
หกสามเอียว
ป้าบ่น่าเล่นหกสามสองได้บ่หกใบเจ
มักหก
หกใบ
เต็งสามหมื่นหนึ่งเนาะ
แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นเอาเนี่ยเอาไปเลยเต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซื้อนี้นะสีนี้มันสวยนะสีเนี้ย
ใส่อีกทับไปเลย อันลูกอันนี้ใส่สีแดงเนี่ยสีแดง
ตอนนั้นมันเป่าเอาออกสี่สี่สามเด้
อืม
สี่สี่สามเอาหามาถึงสี่นะเอ๊ะ
จ้า
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ
ไปเนี่ย อืม
ตดยาวสามสี่ห้า ถ้าเหลือจากสามสี่ห้ามาอยู่ต่ำสี่เหลือปะเหลือจากต่ำสี่มาอยู่ต่ำสี่เนี่ยจะได้ยี่สิบใบเนาะต่ำสี่มาอยู่ต่ำสามอ่ะนี่โอเคปะ
โอเค
บ่เหลือบ่เหลือหอดดอก
อืม สามสี่ห้าอยู่ต่ำสี่กับต่ำสาม
บ่พอ มันบ่หอดสามดอก
ขันบ่ฮอดกะเพื่อไว้
อืม
เบิ่งเด้อขันบ่ออกสิบเอ็ดซะนะสี่สี่สาม
ห้าห้าสอง
ห้าสามสองห้ามาแม่โอ้หกสามเอียวตัวเก่าโอ
โอ้ตัวเก่า
เอ้ยได้ห้ก
ย
โอ
สามกับหกเอีย้ว นี่นี่หกเอียวกี่ใบดูก่อน้สามใบ
ตายแล ว สามใบ
กับหกสามห้าใบ
หกสาม ห้าใบ
เป็นแปดใบ
เอามาดู
หนึ่งสองสาม
บ่เหลือแล้วต่ำสามคอยนี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ยังอีก
ต่ำสี่แล้วก็อยู่ต่ำสาม
เต็มสี่ต่ำสี่ยี่สิบใบถ้าเหลืออันไหน
นี่ สามสี่ห้าก่อนบ่
สามสี่ห้าซะนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เหลือซ้ำหลุดเหลือบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ย เบิร์ดพอดีเลย
พอดีไปไม่ถึงตันสาว
เรียบร้อย
มาบ่ถึงอีหลีว่ะ ไปมาข่อยเสียเงิน
เจ้า ตามสี่ตามสามแยกละครึ่งก็ได้
หกสามสามใบบ่เนาะ
กับอันนี้ด้วยเป็นเก้าเป็นแปดแปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถ่ายสาให้ด้วยนะ
รวมเบิดแปดใบเนาะ
เออ
ถ่ายสาให้แน่
แปดห้าสี่สิบสี่หมื่นเนาะ
อยากได้หลายหลายก็เลยบ่ได้จ้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อุ้ยเก่งมากลูกสวยสวย สวยมากลูก นี่แม่ ทำงานเสร็จแม่หาเงินเสร็จแล้วแม่จะไปอาบน้ำล้างหน้า
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถูสบู่ให้ดีๆเนาะ
รุ่นไผเหลือต่ำสามกับบ่เหลือ
เยี่ยม
ขยะเจ๊
เยี่ยมมากเอาดูดูนี่นะคะดีมากลูกสวย
ติงตามบ่
นี่
ติง ตามมาเต็งสามเออเอาฟังด้วย
ห้าใบ
เออเออ
ไปเดี๋ยวนี้
ลิ้นหรอบ่เนี่ย
ยังบ่ดี
ที่นอนไปเลย
ยังบ่ลิ้นเก็บฟังเด้อตัวที่บอกเอามีหกสามกับเต็งหกเต็งสามเด้ออยู่คือเก่าเด้อเจเด้อ
อืม
นอกนั้นเอาหมดเลยโต๊ดยาวหกสี่สาม
รู้แล้วไปไปไปดิจังไง
โต๊ดยาวหกสี่สามนะเดี๋ยวหกสี่สามไหลไปอยู่หกสูง
อ่าไม่ปลื้ม
หกเอี้ยวกันหกสี่สามอยู่หกสูง
หกสี่สามหนึ่งสี่สามหนึ่งสวยสวยสวยแล้ว
อืม
บุย
ห้าห้าสี่
บุยเงียบปิด
หกสี่สามดูหกสูง
ไปใส่เบิดวะ
มันมีจักอย่าง
เรียบเลย
โอ้
ลงมาถึงมืออ่อนเลย
มันงานอยู่ป้าตาเย็นอยู่คนนั้น
ปกติข่อยสิใส่พลักเนาะปกติข่อยสิใส่สี่ห้าหกเด้
เออ สี่หาหกเออ
เกี่ยงอีกแล้วมาแต่ลูกคู่แหม
เจ๋คือ
โอ้ยเสียหลายเลยเนาะมันโมโหได้นี่
โหดหลายแท้ว่าอะลูก
บ่โหดบ่ได้ได้นี่
ลูกรีโมทบ่
ซื้อไฮโลลูกคู่มากินข่อยเด้อบัดนี้
มันต้องโหดได้แนวนี่บ่โหดบ่ได้อะ
เออจั่งซี้ได้ไหมสามกับเอียวจั่งซี้มา
มีดิ
เสียงตามมาขอแน่นะกักหกตามหืมหืมหืมอ๋อเตียงมา
กับหกต่ำอะไรมาเต็งหกคือเก่า
เตียงหก
เอ้ยมาเต็งต่ำลืมมาเต็งต่ำคือเก่า <laughs> มาเต็งหกคือเก่าหัว
เตียงหกคือเก่า
เต็งต่ำโอ้ข่อยเว้าผิดแล้วสิมาหกบ่บ่เอาหรอกหกบัดนี้
ลงมาถึงหลายก็บอกไปทั่วเนาะเขาก็ได้
นี่นี่คันละหาเด้อ
หนาวไหมมันหนาวแล้ว
อืม
หนาวแล้วมาสุด
ต่ำสามหกสามเนาะ
อืมหกใบ
เดี๋ยวเอาสิอ่ะนั่นม่อนทางนั้นอยู่ต่ำสองเด้อรอบนอกอะอยู่ต่ำสองหมดเลยเจ๊เบิ่งเด้อคันมาหกสองเอียวข่อยก็ซวยไป
สามเดียวได้
โอ้มาจังเสียก็ตายเท่านั้นแหละเว้ย
โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อีหยังเอาแต่ลูกคู่มากิน
มาแต่ลูกคู่เนาะ
ฉันก็ไม่
ยังไฮโลยังมีแต่ลูกคู่เหรอคู่คู่ทุกเปิดไหม
ไอ้เป็ดเจ้าอย่าออยแล้วเจ้าอย่าออยแล้ว
บ่แม่นมาลูกคู่จังซี่ไผจะแทงถือคู่ทุกเปิดวะนี่แหม
เดี๋ยวจะโอ้ยฉัน
คู่กับคู่สิบเอ็ดบาทเนี่ยหนึ่งซีซีเอียวโนซีซีสาม
ให้ฉันกินบ้างสิ
บ่แม่นแต่ก่อนมันออก
ฉันจ่ายไปเยอะแล้ว
ก็จะได้สี่สี่สาม
ฉัน
ก่อนนะ
ฉันจ่ายไปเยอะแล้วให้ฉันบ้าง
มาแต่ลูกคู่ตะกอนหาหาซี่ลูกหาขยัน
อืม
ยังหาซีเอลนะ
อืม
มีหาเนี่ยอันตรายเลยหาเอียว
อืม
น่าลงก่อนข่อยก็ใส่หาสองก็ได้วะแล้วกันหาซีเอียว
สิบห้าไป
ดิ้นแล้ววะ
ยังบ่ได้ดึง
หาซีเอียวมาใส่สเต็งกลางดีกว่าสามสี่ห้าหกสามอะไรก็ได้
อย่างละห้า
หกห้ามาสามสี่ห้ากับห้าสามสอง
มามาคอยเปิดเจ้าเปิดกระแปงก็คอย
เปิด หกหกสี่
โอ้ยได้แต่หก
ไม่มีห้าด้วยครับ
ห่วย
ได้แต่หก
เสียหกสูง
ไปหาสี่
สูง
หกสูงห้าใบ
สวงยังสิได้เงินโอ้ย
ไม่มีสี่ด้วยค่ะไม่มีห้าด้วยครับอืมมีสี่ด้วยครับ
เอาแล้วบาดนี้ข่อยงงแล้ว
แล้ว
เอาเลย
เสียหกสูงห้าใบ
เป็นเรื่องแล้วทีนี้
ห้าไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหตุเกิดแล้วบัดทีนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เหตุเกิดที่อำเภอแล้ว
สามสี่สิบห้างงแล้วข่อยบาดนี้งงแล้วช่วงนี้.